สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอยู่กับดาวแล้วก็วันนี้ดาวจะมาผ่าหัวนะคะบอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะนี้สั่งมานะคะทางเพจ Facebook นะคะก็ สั่งมา4ชนิดนะคะ มีอีเหนาไม้ป่าก้านดำ ช้างเผือกใบบัว แล้วก็ผีเสื้อนะคะ3ชนิดดาวผ่าไปแล้วค่ะ อันนี้มาดูลูกไม้ป่าก้านดำกันค่ะวันนี้ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆขั้นตอนล้างทรายนะคะ ก็นำทรายมาแล้วก็ เทน้ำใส่ แล้วก็ล้างแบบนี้ค่ะเพื่อนๆล้างไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำใสค่ะ ทรายเริ่มใสแล้วค่ะ ใสขึ้นไหมคะค่ะ รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายได้ เอาค่ะก็ได้ทรายที่ใสสะอาดแล้วไปดูกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากเราล้างทรายเสร็จแล้วนะคะทรายของเราก็นะคะ พร้อมแล้วใสสะอาดแล้วนะคะ เราก็เตรียมไว้นะคะ ทีนี้หัวบอน ที่ดาวสั่งซื้อมานะคะ ดาวก็เอามาแช่น้ำไว้นะคะ ล้างแล้วก็ทำความสะอาดตอนมานะคะก็จะมีขี้โคลนเต็มไปหมดนะคะ ดาวก็เอามาล้างระดับหนึ่งค่ะ ก็ยังมีขี้โคลนติดอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ รากที่มันเน่าๆเราก็เอาออกเลยนะคะ เพื่อนๆตัดออกไปเลยค่ะ หัวนี้ไม่มีเขี้ยว เขี้ยวยังไม่มานะคะ ค่ะ อันไหนที่มันเน่าๆตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเอาออกได้เลยค่ะนี่ตรงหัวเขาเนี่ยมันเน่าๆตัดออกได้เลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ รากที่ เน่าๆเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ มันจะมีรากที่ติดมากับหัวนะคะ เน่าๆตัดทิ้งไปเลย มิฉะนั้นก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ ก็เลาะทิ้งไปเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราแช่น้ำนะคะเขี้ยวของเขาก็จะสดชื่นเนาะ นี่ก็จะมีเขี้ยวแบบขาวๆนะคะ ขึ้นเป็นตุ่ม บางอันจะชัดมากเลยนะคะขาวๆปูดๆขึ้นมานะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่อย่างอันนี้นะคะ แผลที่เขาโดนตัดมาเวลาที่เขาขุด อาจจะโดนนะคะ มันเน่าค่ะ มันเยิ้ม เราก็ เอาทิ้งเลยค่ะ ตัดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ โยนไว้ข้างๆบริเวณที่มีน้ำไหลก็ไม่แน่อาจจะ เกิดต้นให้เราอีกนะคะ เพราะว่าที่ชื้นๆแฉะๆเขาชอบนะคะ ก็อาจจะขึ้น แต่ว่าเราไม่ปลูกค่ะ เราให้เขาลองดูที่ว่ามัน อยู่ตามธรรมชาติ จริงๆเขาก็ชอบความชื้นขึ้นง่ายๆเลยนะคะ ปกติเวลาที่ อยู่ในสวนยิ่งอยู่ในสวนภาคใต้เนาะ เวลาเขาขุดไถแปลงปลูกพวกปาล์มพวกอะไรเงี้ย โดนผ่าหัวเขาก็กระจุยกระจายเต็มสวนยางเต็มสวนอะไรสวนปาล์มเต็มไปหมดนะคะ นี่เห็นไหมคะ บางอันเขาก็จะมีเขี้ยวแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ มีเขี้ยวพยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เขี้ยวเล็กบ้าง ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ปะตุตะปิดอย่างเงี้ยถ้าตัดอย่างงี้ก็คือแบบเป็นกองามเลยนะคะ เวลาดาวผ่าดาวก็ ผ่าตามลักษณะเขี้ยวของเขาแล้วก็ผ่าใหญ่พอสมควรดาวไม่ผ่าเล็กนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากได้ฟอร์มกอที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงเราก็ ผ่าใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าบางคนเขาผ่าเล็กมากนะคะ หัวหนึ่งนี้ได้เยอะจริงๆ แต่ของดาวนี้ก็ประมาณ10กว่าหัวนะคะ10กว่าหัวดาวก็โอเคละ เพราะว่า ถ้าเราเล็กเกินมันก็ออกมาเป็นใบเล็กๆเลยค่ะ แล้วกว่าจะโตเนาะ ถ้าอยากได้ใหญ่ๆกอเยอะๆก็ผ่าแบบเป็นกอเลย คือผ่าแบบใหญ่นิดนึง เนี่ยค่ะมีดินเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะมี เขี้ยวเริ่มออกมาแล้วก็มีปูดๆนะคะ เขี้ยวเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มีดที่ใช้ก็ล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ให้สะอาดเพื่อนๆ เพราะว่าความสะอาดสำคัญค่ะ ถ้าไม่สะอาดปุ๊บ พอเราเอาไปปลูกขึ้นราค่ะ แต่ที่เราทำมานี้ยังไม่ขึ้นรานะคะ เราก็ผ่าไปหลาย ชุดแล้วเหมือนกันผ่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ผ่าไป สามกระบะนะคะ
ค่ะ เรามาผ่ากันนะคะ ก่อนผ่าแล้วก็มองดูนะคะว่าเขามีตาอยู่ตรงไหนนะคะ นี่แต่ละหัวก็จะมีตา เจอแล้วก็ผ่าเลย อย่าไปผ่าตานะคะ ผ่าให้มันตรงปูดๆที่มัน เป็น หัวนะคะ แล้วก็ผ่า อย่าให้โดนตานะคะ ผ่าตามแนว เวลาผ่าบอนนะคะ ทุกคนสวมถุงมือด้วยนะคะ มันคันค่ะ แล้วก็ดูแนวค่ะ แนวตาของเขาก็ผ่า ใครมีเขียงก็ใช้เขียงได้นะคะ แต่นี้ดาว ผ่าเลย มองหาตาตรงไหนที่เป็นตาเป็นเขี้ยวนะคะ ดาวก็แซะตรงนั้นเลยค่ะ งัดตรงนั้นเลย บางทีเนื้อตรงข้างในดาวก็ตัดทิ้งไป ดาวเอาเปลือกที่มันมีเขี้ยวนะคะ ก็แซะนี่หาตา มันจะนูนๆขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ก็แซะงัดเอาเลย นะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กี่หัวกี่หัวก็ประมาณนี้ หัวหนึ่งก็ได้ประมาณ
10 หัวอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ดาวก็ ผ่าหลายหัวแล้วนะคะ นี่ก็ได้เยอะพอสมควรเลย ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ไปล้างน้ำเลยค่ะ ตอนนี้ การล้างนะคะ เราก็ ค่ะใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็เทน้ำราดนะคะ ถ้าใครจะเปิดน้ำรองจากก๊อกเลยก็ได้นะคะ ราดไปจน เมือกนะคะ ความเหนียวหัวของเขาจะมีเมือกเมือกอยู่ ล้างจนเมือกออกหมดนะคะ หลายๆน้ำเลยนะคะ มิฉะนั้นถ้าเราล้างไม่สะอาด ไอ้ตรงเมือกๆนั่นแหละค่ะ จะทำให้เกิดเชื้อรา มันจะเน่าค่ะ ง่ายมาก เราก็ราดไปจนมีความรู้สึกว่าไอ้ยางเหนียวๆของมันน่ะหายหมดเลย นะคะ เมื่อได้แล้วก็ ดาวก็จะแช่ในน้ำปูนใสนะคะ นี่น้ำปูนใสดาวก็ละเลงใส่กระปุกเอาไว้นะคะ เทใส่เข้าไปเลย ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสนะคะ เราก็ใช้สารส้มแทนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะแช่ไว้สักพักนะคะ พักใหญ่ๆ ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะคะ สัก10นาทีถึง15นาทีก็ได้ค่ะ
ค่ะเมื่อดาวแช่น้ำนะคะ น้ำปูนใสได้สักครู่แล้วนะคะ ดาวก็จะเอาออกแล้วนะคะ ดาวก็จะเทออกเพื่อจะปลูกแล้วค่ะ เทออกไปเลย นะคะ แช่น้ำ ปูนใสนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ป้องกันเชื้อรา แล้วก็ผึ่งไว้แห้งนะคะ เพื่อนๆให้สะเด็ดน้ำ ค่ะ คราวที่แล้วดาวผ่าโดยไม่ได้แช่นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสเพื่อนๆก็สามารถใช้ สารส้มก็ได้นะคะ เพื่อนๆ หรือบางทีก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะคราวที่แล้วดาวก็ไม่ได้ใช้ แต่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ก็โอเคค่ะ ผลออกมาก็ผ่าหัวสำเร็จนะคะ ก็สวยงาม วันนี้ดาวจะเพาะในนี่เลยนะคะ กระบะ ดินเผานะคะ รองก้นด้วย นี่ขุยมะพร้าว อันนี้ดาวแช่น้ำไว้หลายคืนแล้วนะคะ คราวที่แล้วดาวเพาะโดยใช้ทรายอย่างเดียว ตอนนี้ดาวก็จะมาเพาะแบบเอาอันนี้รองก้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยทรายที่ล้างสะอาดเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆ นี่เลย ทรายล้างสะอาดแล้วนะคะ เทน้ำทิ้งได้หลายน้ำละ ดาวล้างให้ดูไปแล้วนะคะ นี่ดาวก็จะเทใส่ไปเลยค่ะ มา ใส่ไปเลย โอ้โหเหนียวหนึบอ่ะ ไม่ออกนะคะ ใช้มือเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้ ถ่ายทำเองเลยนะคะ มือหนึ่งจับกล้องนะคะ เพื่อนๆอ่ะ เอาเลย มีใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ทรายลงไปไม่ใช่ดิน ก็ละเลงนะคะ ความหนาพอให้รากมันชอนไชได้นะคะ จากนั้นดาวก็จะเอาที่ดาวล้างน้ำแล้วเนี่ยค่ะ สะเด็ดน้ำนะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ดาวก็จะมาปลูกเลยค่ะ
บางคนเขาก็รอให้แห้งเลยนะคะ รอให้หัวแห้งเลยแล้วก็เอาไปลงปลูก แต่ดาวก็ให้หมาดๆนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงปลูกเลย มาเทเลยค่ะ เทแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จับ หัวเขาเรียงนิดนึง ไม่ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยเพียงแต่ว่าให้ส่วนที่เป็นเนื้อขาวๆ เขาอยู่ในดินทราย ดาวเอาเปลือกขึ้นนะคะ บางคนก็เห็นเขาเอา ส่วนที่เป็นขาวๆขึ้น มันก็เกิดเหมือนกันนะคะ เกิดเอาแต่ว่าทุกทีที่ดาวทำดาวก็จะ เอาเปลือกมันเนี่ย ขึ้นมา เอาด้านขาวๆลงไป ค่ะก็เรียงไปเลยค่ะเพื่อนๆ จัดให้มีพื้นที่นะคะ ให้รากเขา ชอนไชลงไปได้ เยอะพอสมควรค่ะ อันนี้ก็เป็น ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้บอนเยอะแยะเลยค่ะ สังเกตว่าดาวจะผ่าหัวใหญ่นิดนึง ไม่ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่า ผ่าตามตาของเขาตามเขี้ยวที่เขามี เวลาที่เขาแทงกอก็จะได้กอใหญ่ นะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะวางไว้แบบนี้นะคะ วางไว้ที่ร่ม หรือจะใช้ถุงพลาสติกคลุมก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวจากนี้ดาวก็จะใช้ถุงพลาสติกคลุมแล้วก็มัดค่ะ ค่ะก็นะคะ เป็นอันเสร็จการผ่าหัวบอน เดี๋ยวเราก็มาติดตามผลกันอีกทีนึงนะคะ ว่าการเพาะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ การ ตัดผ่าหัวครั้งนี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามดาวด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ